สวัสดีค่ะ พี่น้องทางช่องก้อยชาลินีนะคะ กำลังสิเดินทางกลับค่ะ แต่ว่ามีเด็กน้อยเพิ่นแนมเบิ่งเฮาเด้เบิ่งเบิ่ง Hi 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 แม่ แม่ เขิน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 แม่ Hi hi เด็กน้อยเขินเว้าภาษาอังกฤษบ่เป็น <laughs> อุ้ยมีสามคนเลย หน้าตาดีอ่ะ อยู่ทางนี้สามองศาละก้อย เบิ่ง <laughs> นั่งดีๆก่อน เขาเอิ้นแบบหน้าทางดังคม โอ้มันก็เป็นแสงสิ เดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ เอ้ย นี่ <laughs> คิดฮอด คิดฮอดต้องมาหาเด้อค่ะ คุณชาลินีไปไหนหนูกำลังเดินทางกลับค่ะจากประเทศบาห์เรนนะคะ กลับไทยกะ ขอบคุณค่ะพ่อ ดีครับให้น้ำหลานบ่ <laughs> ให้บ่กะก็บ่ได้ให้อะค่ะบ่อยากแบบพาแม่ไห้แหม ผู้ใดได้เบิ่งคลิปหลานบ่คะ เป็นตาซังแรงหลานสาว มานี่แบบประทับใจแบบ สิว่าจั่งใดล่ะ หนูบ่คิดว่าเพิ่นสิมาให้กำลังใจหลายขนาดนี้ค่ะ แม่ๆนะคะ พี่ๆนางฟ้านะคะ มาให้กำลังใจหลายแรงแล้วก็ ไม่หนีกลับเลย แล้วก็คุณพ่อทางร้านป๋า ป๋า ป๋าไม้ ป๋าหยัง <laughs> จำชื่อบ่ได้แล้ว เพิ่นบอกว่าปีหน้าได้มาอีกแน่นอน เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ประทับใจ ที่ ทุกคนร้องเพลงแม่นกสมรสได้ แล้วก็เพลงที่กำลังดังตอนนี้นะคะ คือแรงรักพระอภัยมณีของแต่ขึ้นไปตั้งแต่เพลงแรก ว่าร้องบ่เพลงนี้ว่าซั้นแรงรักพระอภัยมณี บรรยากาศนะคะ บรรยากาศมันบ่เห็นน่ะ แต่อยากกลับมาอีกอะ เพราะว่าหนูอยากไปขี่อูฐ มากับพี่ต้อมสองคน ทั้งไลฟ์สดใน TikTok นะคะ ฝากติดตาม TikTok ก้อยชาลินีด้วยนะคะ แม่ เขินค่ะ <laughs> เขินเขินผู้บ่าวส่ำน้อยเขิน แม่ เพิ่นเขินเด้ <laughs> แม่ <laughs> แม่นค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ น้องน้องเพิ่นตารัก โอ้ สามคนเลย คนน้อยตารัก อุ๊ย ดูหน้าดิ ตารักแรง มาแล้ว เมื่อกี้แสงมันจ้าโพด ปรับกล้องบ่เป็น เมื่อกี้หยอกผู้บ่าวเด้ต้อม ผู้บ่าวน้อยนี่นี่
อ่าแสบนะได้สองคน
ผู้นี้อาจจะเป็นอ้าย <laughs> ฮาย เฮ้ยเฮ้ย จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้ เพิ่นบ่แม่นคนไทย น่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์หรือเปล่า <laughs> สวยอะ หน้าแบบ ตาดัง แล้วหนูเป็นสิวข้างดัง เฮ้ย พู้นเมืองเพิ่น แต่บ้านเพิ่นแบบเป็นสีโทนเดียวกันเบิดเลย เนาะพี่ต้อม แล้วก็ไม่ค่อยมีต้นไม้เท่าไหร่
ใช่
มารอบหน้า ถ้าได้มาอีกเนาะ
ใช่ไหม
หนูอยากไปขี่อูฐ หนูอยากไปขี่อูฐ
นะ ไปขี่อูฐ
อยากไปถ่ายรูป
ต้อง request แล้วเข้ามา
ใช่ค่ะ
พาไปขี่อูฐ
จ๊ะเอ๋ <laughs> พาเพิ่นไปเบิ่งก่อน อืม โอ๊ย บ่เห็นนี่ โอ้ย ดำ เพิ่นจ๊ะเอ๋เรานะเมื่อกี้ หยอกเราเดะ จ๊ะเอ๋ <chuckles> <chuckles> ตาใหญ่ดังงามแรง ตากับดังแหม
แม่น
เฮ้ย
จมูกรับหน้าขนาด
ป๊าดเลี้ยงผู้เดียวสามคนเลย อยากเว้าภาษาอังกฤษได้เนาะ คือสิแบบ <laughs> แต่ถ้าบ่มีอ้ายต้านี่ก็คือ บ่ค่อยได้ไปไสเลยเดะนี่
ทางสิเรียนแล้ว
แม่นจ้ะ หน้าบวม ผู้น้อยก็แม่นอยู่เดะ แต่ว่าเวลาขึ้นกล้องอะมัน หน้ามันบวมแหม มันเป็นจั่งซั้นเนาะ
ไม่ลายงอนมันบวมอยู่แล้วขนาดตั้ง
ไปตั้งก็บวมค่ะ <laughs> พี่ต้อมเป็นจั่งใดค่ะ อันนี้เทื่อแรกของพี่ต้อมบ่
มาเล่นครั้งแรก
พี่ต้อมไปกี่ประเทศแล้วคะ
ก็เยอะอยู่ยุโรป
สิบไหม สิบห้า ยี่สิบ
ประมาณสิบกว่าเนี่ย
อืม ประเทศไหนที่พี่ต้อมแบบประทับใจที่สุด แบบเมืองเขาจั่งซี้นะ
อ่าสามประเทศ
อ่ะ สามประเทศ
อิตาลี
อ่ะฮะ
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์
แล้วก็ฟินแลนด์
ฟินแลนด์อ๋อ
ให้สี่ประเทศแล้วกันสวีเดนด้วย
ฟินแลนด์ สวีเดน อยากไปเพราะว่าเอื้อยอยู่นั่น <laughs> ให้ญี่ปุ่น
ให้ญี่ปุ่นด้วย
หนูอยากไปญี่ปุ่นมากพี่ต้อม จริง
แต่ถ้าแบบสนุกสนุกก็เกาหลีคนไทยเยอะ
ใช่ไหมคะ
แต่จริงๆมันก็ประทับใจหมดแหละ
ใช่
นานๆเราไปที
ค่ะ ใช่ ใช่อยู่แต่ว่าหมายถึงแบบไปแล้วแบบ อุ้ยเมืองเขาแบบอืมไอซ์แลนด์ใช่ไหม
ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์เป็นเมืองน้ำแข็ง
เป็นเมืองน้ำแข็ง อุ้ย
หนา
อยากไปอ่ะ
วที่สุด
อยากไปเล่นคอนเสิร์ต
อิตาลีนี่ก็สวย
อิตาลี
ครับ เมืองน้ำมันอ่ะเวนิสอ่ะ
อิตาลีนี่ฝรั่งฝรั่งบ่จ๊ะ
อิตาลีฝรั่ง
ฝรั่ง
ยุโรปไง
อ๋อ ยุโรปนะคะทางยุโรป
ครับ
อยากไปทุกหม้องเลยค่ะ
สวย
ฝากเจ้าภาพแหน่เด้อ
ต้องได้ไปต้องได้ไป
อยากไปค่ะ มีวาสนาบ่น้อ แต่ประเทศที่อยากไปที่สุดตอนนี้เด้อ หนูอยากไปเวียดนาม
เวียดนามก็สวย
เพราะว่าอะไรรู้ไหม <laughs> เสื้อผ้ามันเป็นสไตล์แบบ
สไตล์เรา
สไตล์หนูร้องเพลงแบบแม่นค่ะ
การแต่งตัวของหนู
ยุ่งยุ่งยิ่งยิ่งแบ๊วแบ๊วจั่งซี้นะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ไกลด้วย เดินทางประมาณจักชั่วโมงพี่ต้อม
สองชั่วโมง
สองชั่วโมง โอ้ แป๊บเดียว เหมือนเรานั่งไป
ไปลงฮานอย
ลงฮานอย
ที่พี่ต้อมไปนะ
อืมอืม
ไปลงที่ฮานอยตอนนั้นไปฮาลองเบย์
ค่ะ
ไปลงฮานอยแล้วก็นั่งรถตู้
ค่าเครื่องแพงบ่พี่ต้อม
ไม่แพง
พันบ่ หมื่น
ไม่ถึงหมื่นก็สามสี่พันก็มีแล้วแต่ช่วง
อืม อยากไปอะ เพราะว่า อั่น ก็ไปซื้อเสื้อผ้าเนาะ ถ้า ถ้าร้องเพลงเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ใส่แบบพวกของเวียดนามแล้วจั่งซี้นะ ก็มาซื้อที่ไทยก็ โอ้ ชุดละแบบสองพันกว่าบาท แต่มันก็คุ้มนะ ชุดมันสวยเหมือนเราตัดร้านเลย แต่อาจสิแบบบ่ได้แบบสมส่วนหนู
อืม
เพราะว่าหนูผู้น้อย
อ่า
มื้อนั้นหนูไปประตูน้ำแบบ อุ๊ย อดตาหลับขับตานอนแฮ่งไปซื้อชุดขาวอะ ต้องไปลองเองไม่อย่างนั้นไม่ได้ ไป ไป ไปฝาก
ไม่มีเวลาแก้
แม่นค่ะ แล้วก็ไปฝากซื้อเพิ่น พอเพิ่นส่งมาให้ใส่บ่ได้ ถ้าเอามาแก้มันก็เสียทรง ตอนนี้บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ เรากำลังจะได้บินแล้ว ไม่ใช่บ่ายสองครึ่ง บ่าย เออ บ่ายสองครึ่งถูกละ ไปละสมอง โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ หรือว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้นะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องซอย Subscribe นะคะ ซอยติดตาม ซอยเป็นกำลังใจให้น้องก้อยแหน่เด้อค่ะ ไปละค่ะ